สวัสดีครับพบกับผมอาเทซ่านะครับวันนี้ผมมีคู่บิ๊กแมตช์ศึกแดงเดือดพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาฝากกันนะครับ เป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลิเวอร์พูลนะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นอย่างมากเลยครับในช่วงนี้ห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะสามเสมอสองนะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้โหดมากเลยนะครับได้เข้ารอบชิง เอฟ เอ ครับและผ่านเข้ารอบแปดทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกนะครับ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับไม่เอาทรงอะไรเลยนะครับชนะไปแค่สองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเหมือนยังขาดความแมตช์ของทีมอยู่นะครับ Head to Head ล่าสุดนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดลงนครแห่งความฝันทีมเยือนนะครับโดยโดนลิเวอร์พูลกดไปห้าต่อศูนย์นะครับมาดูนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลกันนะครับในศึก เอฟ เอ ครับบุกไปเยือนข้อทีมของอังกฤษกดแมนซิตี้คาบ้านไปสกอร์สามต่อสองนะครับและฟอร์มเจ้าบ้านในลีกชนะวัตฟอร์ด สองศูนย์ ชนะเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์นะครับและลีดยูไนเต็ดโดนกดไป หกศูนย์ นะครับถือว่าฟอร์มโหดจัดๆเลยนะครับส่วนทางแมนยูนะครับชนะนอริชซิตี้ได้อย่างหืดจับเลยนะครับลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับสองนะครับในตอนนี้ชนะนัดนี้นะครับจะขึ้นไปอันดับหนึ่งนะครับจะนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองคะแนนนะครับ จะเตะมากกว่าสองนัดครับส่วนแมนยูนะครับชนะนัดนี้จะได้เลื่อนอันดับนะครับแต่จะทิ้งห่างจากอาร์เซนอลมากกว่าสามคะแนนนะครับแต่เตะมากกว่าสองนัดนะครับมาดูข้อสถิติของลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์กันนะครับผมสิบห้านัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะสิบสองเสมอสามนะครับยิงได้ถึงสามสิบเก้าลูกนะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสิบห้านัดฟอร์มไปเยือนนะครับชนะหกเสมอห้าแพ้สี่นะครับยิงได้ถึงยี่สิบสี่ลูกนะครับแต่เสียไปถึงยี่สิบสามลูกเก็บได้ยี่สิบสามคะแนนนะครับถ้านับจากความพร้อมนะครับดูดีทั้งสองทีมนะครับแต่ถ้ามองเกมรุกและรับนะครับทางลิเวอร์พูลดูดีมากกว่านะครับผมทางแมนยูได้แค่จับฉวยนะครับแต่ผมมองว่ามาตรฐานของลิเวอร์พูลดูดีมากกว่านะครับผมและแถมต้องการขึ้นเป็นที่หนึ่งของตารางนะครับผมเลยมองว่าทางลิเวอร์พูลต้องมีหนึ่งลูกอย่างแน่นอนนะครับรอลุ้นลูกสองได้เลยนะครับ จิ้มไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยนะส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับกดลิงก์หน้าช่องได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอาริซ่าด้วยนะครับ